สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีมที่ สิบเอ็ด จากโรงเรียนสุจิปุลิค่ะ นี่คือกังหันของพวกเราค่ะ พวกเราใช้กระบวนการ Design Thinking ในการออกแบบกังหัน ที่มีอยู่ ห้า ขั้นตอน ซึ่งก็คือ Empathize Define Ideate Prototype แล้วก็ Test ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ Empathize ด้วยการที่เราเนี่ยทำความเข้าใจว่าเรามีเพียงแค่มอเตอร์ที่ทาง KidWind ส่งมาให้ แล้วก็ส่งการออกแบบไปต่อขั้นตอนที่ สอง ซึ่งก็คือ Define ค่ะ เราได้กำหนดหัวข้อขึ้นมา สอง หัวข้อ ซึ่งก็คือ หนึ่ง กังหันของเราเนี่ยต้องมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ สอง ต้องผลิตพลังงานไฟฟ้าให้ได้มากที่สุดค่ะ เมื่อที่เรากำหนดหัวข้อได้แล้วเนี่ย เราก็จะนำไป ideate ร่วมกัน เราจะร่วมกันออกไอเดียตามหัวข้อที่เราได้กำหนดไว้ แล้วก็ส่งขั้นตอนต่อไปเป็น prototype ค่ะ
และในส่วนของขั้นตอน prototype นะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนค่ะ ณ ส่วนที่ หนึ่ง ก็จะเป็นส่วนของใบพัดค่ะ ใบพัดเราจะออกแบบด้วยหลักการ aerodynamic ค่ะ ก็คือการสร้างแรงยกลดแรงต้านค่ะ แรงต้านคือทิศทางตรงตรงกันข้ามกับใบพัดค่ะ ส่วนการสร้างแรงยกก็คือมาจาก สอง ข้อแตกต่างของใบพัดค่ะ ก็คือส่วนฐานที่จะมีความกว้าง และส่วนปลายนะคะจะมีความเรียวเล็กค่ะ และจากการทดลองทั้งหมดที่เราได้ทดลองมานะคะ เราเลือกใช้ขนาด สามสิบ เซนและจำนวน สี่ ใบพัด เพราะว่าสามารถรับลมได้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนต่อมานะครับคือส่วนของเฟืองนั่นเองนะครับผม นี่คือเฟืองของใบพัดของเรานะครับผม เฟืองของเราเนี่ยครับจะมีกลุ่มของเราเนี่ยได้ทำการออกแบบเฟืองมาทางสองแบบครับผม แบบที่หนึ่งคือแบบ หกสิบสี่ ฟันและ แปด ฟันครับผม ส่วนเฟืองที่สองครับที่ทำมาจาก ทรี ดี Printer นะครับผม นี่นะครับผม ตัวเฟืองที่สามารถผลิตพลังงานออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ คือเฟืองตัวสีเขียวตัวนี้ครับของคิดสีเขียวนี้นะครับผม หกสิบสี่ ฟันนะครับผมออกมาได้ หกจุดหนึ่ง โวลต์ครับผม ส่วนตัว ทรี ดี Printer ที่เราได้ปริ้นออกมานะครับผมทำมาจากพลาสติก พี แอล เอ ครับผมที่ทำมาจากข้าวโพด แล้วก็มันสำปะหลังนั่นเองครับสามารถเป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม
มาในส่วนของฐานนะคะ พวกเราเลือกจะใช้เป็นรูปทรงกล่องค่ะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมีคุณสมบัติในการหน้ากว้าง และจะช่วยทำให้กังหันสมดุล เพื่อลดแรงสั่นและแรงกระแทกจากตัวใบพัดค่ะ แล้วก็ในวัสดุที่เราใช้เป็นวัสดุเหลือใช้ค่ะ เป็นการใช้ไม้เหลือใช้นำมารีเมคใหม่ให้เป็นฐาน ในตามหลักวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมแล้ว การออกแบบที่ดีคือนำของที่มีให้มีประโยชน์กว่าเดิมค่ะ แล้วการใช้ไม้ที่ใช้ไปแล้วเป็นการช่วยลดก๊าซคาร์บอนในการผลิตของวัสดุต่างๆค่ะ
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ เราเนี่ยได้ออกแบบกังหันผ่านกระบวนการ Design Thinking จนได้กังหันที่มีจำนวนใบพัดทั้งหมด สี่ ใบ ขนาด สามสิบ เซนลบสิบ องศา และฐานที่มีขนาด สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าคูณสิบ เซนติเมตรค่ะ และในส่วนต่อไปที่จะเป็นส่วนของเฟืองนะคะ เราเนี่ยจะทำการทดลองอัตราการทดอยู่ที่ หนึ่งต่อเก้า ต่อไปค่ะ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ